สวัสดีจ้าคลิปนี้กีมาอัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสานช่วงค่ำนี้ว่ามีฝนอยู่ไสแน่เนาะพร้อมแจ้งเรดาร์ตรวจฝนของอีสานตอนบนและอีสานตอนล่างไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับภาคอีสานของเฮามื้อนี้ช่วงค่ำคืนนี้เนาะจะมีเมฆเต็มท้องฟ้าและเป็นเมฆชั้นต่ำและเมฆฝนฟ้าคะนองตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำภูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์ยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และโคราชลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะถัดมามาส่งเบิ่งในส่วนของเรดาร์รายอำเภอค่ะอีสานตอนบนตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนแห้งขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีอำเภอภูเรือเมืองวังสะพุงปากชมนาด้วงเอราวัณทาลีจังหวัดเลยคอนสารหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์ภูเขียวจังหวัดชัยภูมิหนองเรือเขาสวนกวางอุบลรัตน์น้ำพองกระนวนบ้านฝางอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นอำเภอลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์เกือบทั้งจังหวัดของจังหวัดสกลนครนครพนมมุกดาหารและกะจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะถัดมาเฮามาเช็คในส่วนของอีสานตอนล่างพี่วิไลพรถ้ามันบ่มีเรดาร์ออกมากี่ก็บ่ได้อ่านให้ฟังเนาะจ้ะถ้ามีเรดาร์ออกมากี่ก็รายงานให้ฟังอย่าเพิ่งน้อยใจเด้อมาเบิ่งกันเลยกลุ่มฝนอ่อนในเขตอำเภอกุดบากอำเภอโคกศรีสุพรรณอำเภอภูพานโพนนาแก้วเมืองจังหวัดสกลนครปาปากเมืองจังหวัดนครพนมกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์เมืองจังหวัดมุกดาหารเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเลิงนกทาคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรเขาศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีสปป.ลาวจ้ากลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตอำเภอเรณูนครธาตุพนมจังหวัดนครพนมยางตลาดดอนจานหน้ามนห้วยผึ่งเขาวงหน้าคู่เมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ดงหลวงจังหวัดมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีสปป.ลาวแล้วก็กัมพูชากลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตประเทศกัมพูชาคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจังได้กะคอมเมนต์แจ้งข่าวกันได้จ้าบ๊ายบาย